ปุ่ม3ปุ่มเหรอหอไรอัน ลองกดปุ่มนั้นดูสิ นี่ช็อกโกแลตบาร์สำหรับหนุ่มหล่อ ว้าว อันนี้เนี่ยหยาบคาย ขอให้มันอร่อยทีเถอะ หอ แว่นช็อกโกแลตเหรอก็ไม่แย่นะ แล้วก็อร่อยมาก ขอบใจนะ เธอ ของฉัน ว้าว ช็อกโกแลตแสนอร่อย เจ๋งสุดๆไปเลยอะ ฉันจะอิจฉาตาร้อนแล้วสิ feel เดียวกับฉันเลยอะ ก็ ใครอยู่เอ่ย ฉันเอง อยากเข้าไปในบ้านขนมอะ หมายถึงดูน่าอร่อยนะ เชื่อไหมอร่อยจริงๆ โอเค lollipop กดเลย คุณพระไม่ จะทำไงดีช่วยฉันด้วย ฉันว่าต้องเป่าแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตลอรี่แต่เธอช่วยกอบกู้โลกเอาไว้เลยนะ ข่าวด่วนค่ะท่านผู้ชมฝนช็อกโกแลตกำลังจะตกแล้วค่ะดีนะคะที่อุกกาบาตไม่ตกลงมาด้วย พายุฝนช็อกโกแลตมาแล้ว ต้องชินกับสภาพอากาศแบบนี้แล้วล่ะ เจ๋งทำดีมากทั้ง3คน <laughs> กินกันเถอะ เฮ้ยเปิดเลยนะบัดดาว ช็อกโกแลตหมีน่าอร่อย ที่ฉันบ้างก็ไม่แบเสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะ อยากได้หมีแบบใหญ่มาเริ่มบ้างจังอ่ะลุยเลยนะ กรุบกรับ คิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง ถึงเวลาอุ่นขนม ใส่ไปเลยค่ะพี่เร่งเวอร์ เร่งแก๊สหน่อยแต่ว่าไฟอย่าแรงเกินนะ ละลายแล้ว จับตาด้วยดีเลย เอาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ น้ำผึ้งหรือเปล่านั่นน่ะ อย่าให้หกเลอะเทอะเฉียวนะเสียดายของดีอ่ะใช่ แล้วก็เขย่า ฉันว่าเธอบ้าไปแล้ว ออกมาเยลลี่ดูดได้ฟินสุดๆรสมากแคท ฉันอยากลองทำบ้างดูสิว่าเป็นไงฮะ ไหนละลายสิ งานช็อกโก้เจลลี่ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ เทลงไป เขย่าเตรียมตัวรับความฟิน เอามาได้ ขอแนะนำอย่าบีบแรงนะจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> ของก๊อปก็งี้ มีอะไรกินบ้างนะเปิดฝาเลยจ้าสาวๆ ข <gasps> นมหวานหวาน มีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็กัมมี่ ของอร่อยทั้งนั้นเลย ถ้าได้ลองชิมก็คงเลือกข้างไม่ถูกเลยนะกินเลยมะ อย่ารอช้าก่อนกินก็ต้องทำแบบนี้ ใส่แท่งขนมเข้าไปในหลอด เชื่อมือฉันได้เลย บีบ ว้าวช็อกโกแลตไซรัปมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ราดทานให้อร่อยนะ หอกลิ่นหอมของน้ำผึ้งแล้วก็คาราเมล เอาอีก เอาอีกหายไปหมดเกลี้ยงเลยใครจะกล้าว่ากันล่ะ จูลี่ของได้ยังมีอีก อร่อยอะไรเบอร์นี้กินหมดแล้วเหรอ ฉันพร้อมสำหรับการผจญภัยไปกับเยลลี่รสเลิศแล้วล่ะจ้ะ <laughs> จะดูดก็ได้จะกินก็ฟินดีอ่ะ บีบใส่ที่รอบจานแล้วก็บีบเพิ่มอีก คราวนี้บีบสีอื่นลงไปเลยกำลังวางแผนอะไรอยู่กันนะ ต้องอร่อยมากแน่ๆฟ้าใช่เลยว้าวใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังอ่ะ อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วเนี่ยโรยท็อปปิ้งอะ ยอดเยี่ยมมากเรื่องจริงปะเนี่ย เค้กเยลลี่สีรุ้งหลายชั้นไม่ได้หยอกเล่นนะยะ จะกินเลยนะน่ากินฝุดๆพอเห็นแล้วน้ำลายสอเลย วิเศษเหนือคำบรรยาย โอ้ คือแบบว่าว้าวสะใจอีโชยนะสติงกระดิ่งแมวค่ะ จูลี่เค้กอะเนี่ย ขอหน่อยสิ ไม่มีส่วนของเธอหรอกอย่ารู้ไว้ซะด้วยนะ เมื่อเอาชนะไม่ได้ก็ต้องทำลายมันซะเลย เค้กนิ่มๆเจอความร้อนเข้าไป ก็คงไม่สามารถต้านทานได้หรอกบอกลาเค้กแสนมหัศจรรย์ได้เลยเละเป็นโจ๊กแน่โฉยทำงี้ได้ไงอะ ช็อกโกแลตบาร์สูตรพิเศษ ฉันได้แค่อันจิ๋วเดียวเองอะ ก็ไม่แย่นะ แต่นั่นช็อกโกแลตบาร์ยักษ์ชะมัดโชคดีจริงๆเลยนะเคทช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ดีกว่าอดอะนะ จัดไปที่ละเซ คาราเมลเยิ้ม ที่ฉันบ้างละคราวนี้แกะยากชะมัดเลย ทำไงดีอ่ะไม่มีปัญหา เลื่อยไฟฟ้าแบบพกพา จะลุยเลยนะระวัง เรื่องแค่นี้หมูหมู สำเร็จเต็มเลย ช็อกโกแลตแบบจิ๋วกินไม่อั้นเลยนะจ๊ะ อ้าวถึงเวลาเล่นสนุกแล้ว <laughs> ขอยืมหน่อยนะ เอามาต่อกันแบบนี้ดีสุดพวกเธอทำอะไรกันน่ะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็รู้ อ๋อฮะ แล้วก็ยกขึ้นเลยไม่นะไม่ของใหญ่แค่ใส่กรงไว้เลยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ทำดีมากเพื่อนสาวขอหม่ำที่เหลือก็แล้วกันนะ So yummy กรุบกรับ อร่อยเสียใจด้วยนะจ๊ะแคท โอ้ยหอคอยช็อกโกแลตยักษ์ฉันได้อันเดียวเหรอ ไม่แฟร์เลย เอานะอย่างน้อยฉันก็ได้มีเวลาดื่มด่ำรสชาติเลยนะ ฮ่าเธอก็กินของเธอไปสิยะ ว้ายได้อันจิ๋วเดียวเองเหรอ จะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้ว คิดสิ ปิ๊งแล้วใช่ชามเหรอน่าสนใจแน่ๆเลย โอริโอก็มาทีนี้บีให้แหลก ได้มาเต็มๆชาม <laughs> แล้วไงต่อเมล็ดช็อกโกแลต โตเร็วๆนะจ๊ะเด็กน้อย น่ารักอะแต่จะ work ไหมเนี่ยบางทีถ้าลดด้วยช็อกโกแลตก็คงจะ ที่เหลือก็แค่รอวิเศษโตขึ้นมาแล้วแทบไม่เชื่อสายตาเลยอะ น้ำพุช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแบบไม่อั้นถูกใจใช่เลยอะอัจฉริยะสุดๆ <laughs> อร่อย ยำทุกอย่างแล้วขอสักคำได้ไหม ฮะ ไม่มีทาง ได้อะไรก็หยุดฉันไม่ได้ ล้อมหอไก่ โถ่ย กำลังวางแผนอะไรอยู่ ไม่รู้สิแต่อย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่า <gasps> คุณพระ รู้สึกว่ารางไม่ค่อยจะดีแล้วนะ ขอนยักษ์เหรอ เฮ้ย จะฉกฉันโธ่หมดกันยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ จูลี่ <laughs> อ๋อฮันนี่เยลลี่เยอะเลยอะและนี่ก็ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ว้าว ดูเยลลี่อันนี้สิ teddy gummy bear น่ารักจังเลยอะแล้วดูของฉันสิปังเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตแปลกสุด เอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ โห มันอร่อยมาก ของเธอน่ากินจังเลยยังมีพวกนี้ด้วย มาชิมกันเลยดีกว่า สดชื่น <gasps> ฉันเอาบ้าง เอ๋ย ไม่เห็นจะน่ากินเลยอ่ะ ดูอย่างแง่ยังไงก็ไม่รู้อะ ฉันอยากกินเยลลี่แบบเบเกอรี่บ้าง ขอขวดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อน มาทำขนมเบอร์เกอร์ให้เสร็จดีกว่า เพียงแค่เติมซอสมะเขือเทศ ดูไม่เลวเลย และทีนี้ก็ แม่เครี่เธอนี่จะสนุกสนานกับการกินเหลือเกิน ดูช็อกโกแลตสิ อะไรเนี่ย โทษดีนะจ๊ะ สามสหายนะเปิดเลยนะ <gasps> ขนมช็อกโกแลตอันเบอร์เรอ น่ากินชะมัดเลย ใหญ่ยาวล้นจอจริงๆเลย ตาฉัน ไซส์พอดีคำกำลังดี ใช้ได้เลย ได้ไซส์ไหนก็อร่อยหมด น่ากินมาก ต้องอร่อยโหดแน่เลย อร่อย รีน่าฮะ นิดเดียวเหรอดูของคนชนะสิจ๊ะ ใหญ่ใช่ไหมจะกินเลยเด้อ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ฮะว้าว เป็นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยอ่ะโสนึกว่าจะได้แท่งใหญ่ซะอีกอ่ะ แป๊บนะ มาแปลงร่างช็อกโกแลตดีกว่า ทุกคนจะต้องตะลึงกับงานศิลปะชิ้นนี้แน่นอน <gasps> ใกล้จะเสร็จแล้ว ว้าว เค้กที่ทำมาจากขนมช็อกโกแลตยังไงล่ะ เหลือแค่ใส่ลงไป perfect สุดๆเลย ให้เราช่วยมะ โอเคก็ได้ เค้กขนมรวมสหาย ช่วยกันได้สวยๆนะ สวยมาก มากินกันเถอะนะ มันต้องอร่อยมากแน่เลยอ่ะ โอ้ใช่ฉันเอาอันนี้ <gasps> ไข่มินิก็น่ากินนะ อร่อย รีน่าเป็นไง อร่อยปะ ตาฉันต่อ happy จังเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด sub กดกระดิ่ง ถ้าชอบคลิปของเราก็คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะ แล้วเจอกัน <laughs>